ปี 2022 ยุคแห่งความสะดวกสบาย แต่ทำไมยังมีคนเลือกหาเกียร์ธรรมดากันอยู่ รถเกียร์ธรรมดาไม่ใช่แค่ยานพาหนะที่จะพาคุณไปไหนต่อไหน แต่มันคือส่วนเจ้าเกียร์ออโต้เจ้าตัวนี้จะให้ความสะดวกสบายกับเรา แต่ข้อเสียของมันคืออะไร สำหรับเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ทั้งสองอย่างนี้มีคนต้องการที่จะใช้มันทั้งสองอย่าง เพราะว่าอะไรมันมีทั้งประโยชน์ของมัน และมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีของเกียร์ธรรมดาคือให้ความทนทานชิ้นส่วนภายในน้อย ดูแลรักษาง่าย ส่วนเจ้าเกียร์ออโต้เจ้าตัวนี้จะให้ความสะดวกสบายกับเรา แน่นอนละขับสบายไม่ต้องเหยียบคลัตช์คนหัดขับรถใหม่ๆ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรมาก แต่ข้อเสียของมันคืออะไรคือน้ำหนักมาก ชิ้นส่วนภายในมาก การสึกหรอมากกว่าเสียหายได้ง่ายกว่า มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ส่วนในยุคปัจจุบันทำไมยังมีคนเลือกหา ด้วยเหตุผลนี้ครับ ในภาคการขนส่งเนี่ย รถเกียร์ธรรมดาสามารถประหยัดต้นทุนประหยัดค่าเชื้อเพลิง ได้มากกว่ารถเกียร์ออโต้ในการขึ้นเขาหรือว่าการขึ้นที่ชัน รถเกียร์ธรรมดาก็ย่อมต้องดีกว่า และสำหรับหลายๆคนรถไม่ใช่แค่ยานพาหนะที่จะพาคุณไปไหนต่อไหน แต่มันคือของเล่นด้วย แล้วก็คืออุปกรณ์ที่พาเข้าไปสนุก หรือว่าปลดปล่อยความเครียดได้ อย่างหลายๆ คนจะเอารถไปขับในสนามเพื่อต้องการฝึกฝนหรือว่าต้องการความสนุกกับชีวิตมันก็เหมือนกีฬาอย่างหนึ่ง สรุปได้อย่างนี้ครับว่าทำไมคนยังหาเกียร์ธรรมดาใช้ เป็นเพราะว่าเขายังต้องการหาความสนุกในการใช้รถเป็นเครื่องมือในการเสาะหาความสนุก ส่วนคนที่ยังใช้เกียร์ออโต้หรือว่าตอนนี้เป็นเกียร์ออโต้กันเกือบทั้งหมดแล้วเพราะว่ามันได้ความสะดวกสบายครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ สาระความรู้ดีๆจากอิเดมิสึในช่อง Apollo Channel สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ตุ๋ยขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ